w w w s a m ว l e t c o m ภูมิใจเสนอตำนานพุทธคุณตำนานพระเกจิอาจารย์วัตถุมงคลเครื่องล้างของขลังเรื่องเล่าความศักดิ์สิทธิ์อภินยาปาฏิหารฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับคุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับผมทนายชาติราชครูมารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทําคลิปคุณผู้ชมครับคลิปนี้มาดูวัตถุมงคลประเภทพระผงกันดีกว่าเป็นพระผงซึ่งแม้มีอิทธิคุณมากมายหลายรูปแบบเลยทีเดียวพระผงเสือ11ตัวของหลวงพ่อเกาะอาภักโรแห่งวัดท่าสมออําเภอสารบุรีจังหวัดชัยนาทครับเอยนามหลวงพ่อเกาะ วัดท่าสมอชื่อนี้วัดนี้ย่อมบ่งบอกว่าเป็นสุดยอดพระเกจิรูปหนึ่งในยุคปัจจุบันนี้หลวงพ่อเกาะท่านเก่งหลายอย่างมีเวทวิทยาคมขลังแล้วก็เป็นพระนักพัฒนาด้วยที่บอกว่าท่านเก่งหลายอย่างเพราะว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ฝ่ายเรียนฝ่ายรู้นะเรียกได้ว่าท่านมีเวทวิทยาคมมีอิทธิจิต สูงส่งตั้งแต่สมัยท่านเป็นคารวาสเลยครับตั้งแต่สมัยท่านเป็นคารวาสเนี่ยท่านไปกราบฝากตัวเรียนวิชากับยอดพระเกจิอาจารย์ด้วยกันมากมายหลายรูปแล้วยิ่งตอนท่านบนรรพชาอุปสมบทตอนท่านบวชเป็นพระนี่ยิ่งแล้วเลยครับแหมหลวงพ่อเกาะน,นี้ท่านชอบเรียนชอบศึกษาเวทวิทยาคม ตอนท่านบวชนี่แหละยิ่งเป็นตอนสำคัญเลยท่านไปเรียนวิชากับยอดพระเกจิอาจารย์ในยุคกึ่งพุทธกาลเลยมาไม่นานเท่าไหร่เรียกว่าเป็นยุค2510นหากว่านี่ท่านไปเรียนวิชากับยอดพระเกจิอาจารย์ในยุคสมัยนั้นเอ่ยชื่อเอ่ยนามครูบาอาจารย์ของท่านบางส่วนบางรูปบางองค ก็อย่างเช่นหลวงพ่อโกะวัดลาดสาลีนี่องค์นี้หลวงพ่อเกาะท่านไปเรียนวิชาธรรมผูกขุ่นพยนต์ก็ตีความว่าไปเรียนวิชาเกี่ยวกับธาตุละครับแม่ธาตุต่างๆนะการเสกการทำหุ่นพยนต์นี้ก็ต้องอาศัยแม่ธาตุเป็นที่ตั้งอาการ32เป็นที่ตั้งแฝงพลังอิทธิจิตเรียกรูปเรียกนามเรียกอาการเรียกให้เป็นให้เกิดมีขึ้นมานี่ เป็นพยนต์ชนิดหนึ่งหลวงพ่อโกวัดลาดสารีอีกองหนึ่งหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มแหมองค์นี้ก็เก่งไม่เบาหลวงพ่อจวนนี่หน้าตาท่านรูปร่างท่านหน้าตาท่านสวยสดงดงามหมดจดเป็นพระเก่งเป็นพระมีอิทธิจิตสูงแต่เสียดายว่าท่านมามรณภาพใน ขณะที่ท่านยังเลื่องวิชาเป็นอย่างมากหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มครับวัตถุมงคลของท่านอย่างพระสมเด็จที่หลังเป็นรูปสุ่มนั่นแหละสุ่มเงินสุ่มทองแหมใครมีเขาบอกว่าเมตตาค้าขายดีแล้วก็ไม่ค่อยได้พบได้เจอเพราะว่าจะอยู่ในคอของเศรษฐีเจ้าสัวประเภทเศรษฐีร้านทองซะเป็นส่วนมากเลยอีกองหนึ่งหลวงพ่อพลิงวัดโบสถ์โกงธนูแหมหลวงพ่อพิงนี่เก่งครับ โดยเฉพาะทะหารพลร่มทหารป่าหวายวัดบโบสถ์กงธนูจังหวัดลบบุรีนี่ถือว่าหลวงพ่อพลิงเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพนับถือโดยเฉพาะศิษย์ที่เป็นทหารอย่างผมบอกแล้วครับพลร่มป่าหวายพวกหมวกแดงนี่นับถือหลวงพ่อพลิงมากคงกระพันชาตรีกันอาวุธหยุดอาวุธมีข่าวเล่าลือกันว่า แขวนวัตถุมงคลหลวงพ่อพลิงกระโดดล่มแล้วล้มไม่กลางก็กลับไม่เป็นอันตรายใดๆนี่เรียกว่าท่านผูกจิตผูกใจทาหารหานในถิ่นฐานลบบุรีเลยทีเดียวครับพระเกจิอาจารย์อีกองคหนึ่งองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ครูเป็นองค์ต้นเป็นองค์เอกซึ่งสอนสภพวิชาให้กับหลวงพ่อเกาะวัฒาสมอนั่นก็คือหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญ หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่นี่ท่านอยู่จังหวัดชัยนาธนะอยู่สันบุรีเหมือนกันโอ้โหพอเชื้อนี่ก็เก่งอีกแล้วเก่งจริงๆเก่งมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องลดน้ำมนต์เรื่องทําที่ขายที่ขายทางเมตตาค้าขายทําตะกรุดประเภทตะกรุดต่างๆเช่นตะกรุดโทนตะกรุดชุดตะกรุดหนังเสือนี่ตะกรุดหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บําเพ็ญบุญขึ้นชื่อหรือชามากยิงไม่ออก ปืนยิงไม่ออกมีดฟันไม่เป็นอะไรหนังเหนียวยังกันหนังกองเพนว่ากันอย่างนั้นเลยครับหลวงพ่อเชื้อท่านเรียนสืบสายวิชามาจากหลวงปู่คงวัดใหม่บําเพ็ญบุญเหมือนกันแล้วครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งของหลวงพ่อเกาะก็คือหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหรือว่าวัดบ้านแค่องค์นี้แหมไม่ต้องพูดถึงเลยขึ้นชื่อเอ่ยนามว่าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ทานายชาติราชครคูไม่ต้องพูดต่อเลยครับท่านเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ในยุคกึ่งพุทธกาลล่วงมาซึ่งมีสิทธิสยานุสิทธิ์ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากเอ่ยนามหลวงพ่อกวยแม้วัตถุมงคลที่ไม่ได้ปลุกเสกหมายความว่าเป็นพระใหม่เป็นของใหม่ก็มีพุทธคุณสามารถจะคุ้มครองป้องกันภัยให้กับลูกศิษย์ที่เคารพนับถือได้ อย่าว่าแต่วัตถุมงคลของใหม่ซึ่งทําใหม่ๆเลยครับแม้แต่รูปหลวงพ่อกลวยที่อยู่ในหนังสือพระเนี่ยอ,อ,อันนี้จะเล่าให้ฟังรูปหลวงพ่อกลวยที่อยู่ในหนังสือพระเครื่องนะโมรูปหลวงพ่อกลวยเนี่ยรูปในหนังสือพระเอาอย่างนี้ก่อนรูปในหนังสือพระเนี่ยร้อยทั 100, ้งร้อยพันทั้งพัน ไม่ได้ปลูกเสกอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นเรื่องของหนังสือพระเรื่องของลงพิมพ์อไม่ได้มีปลูกเสกหรอกแต่บังเอิญมีรูปหลวงพ่อกวยแม่แหมจะเล่าเล่าให้ฟังดีกว่าครับเอารูปในหนังสือนะโมนี่แหละรูปหลวงพ่อกวยอาราธนาบอกกล่าวซะเป็นอย่างดีเลยมาลองปืนกันผลปรากฏว่ายิงไม่ออกครับโอ้โหไม่รู้จะศักิ์สิทธิ์ยังไงหลวงพ่อกวยนะดวงจิตดวงวิญญ,ญาณทิพของท่านเนี่ยไม่รู้ว่าจะศักดิสิทธิ์ยิ่งกว่าสักสิทธิ์อย่างไร ดังนั้นผู้ที่อยู่ภายใต้รอยเท้าชุตินทโรภายใต้รอยบาทหลวงพ่อเกวยวัดโคศิตารามเนี่ยไม่ว่าคุณไม่ว่าผมผมก็อยู่ใต้รอยบาทหลวงพ่อเกวยครับเรามีวัตถุมงคลของท่านคนละชิ้นสองชิ้นทันมั่งทันมั่งไม่ทันมั่งก็ดีเป็นของทําในวัดโคศิตารามเองก็ดีหรือว่าทํานอกวัดหลวงพ่อเกวยไปปลูกเสกก็ดีหรือแม้แต่วัตถุมงคลที่ไม่ทันหลวงพ่อเกวยหรือแม้แต่ รูปนี่แหละเหมือนผมบอกรูปในหนังสือพระเนี่ยขอให้มีรูปมีนามของหลวงพ่อกวยเป็นใช้ได้ครับใครมีพระของท่านโอ้โหเก็บรักษาเอาไว้ให้ดีครับเป็นมรดกตกลูกสืบหลานไปเรื่อยๆเลยครับอ้าวมาว่ากันในเรื่องของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอกันต่อวัตถุมงคลที่จะนำเสนอคุณผู้ชมในคลิปนี้เป็นพระผงเสือ11ตัวอาหาเป็นพระผงก็รูป หลวงพ่อเกาะอ,อยู่ด้านหน้าประทับนั่งบนหลังเสือเสือหมอบซะด้วยนะมีขนาดใหญ่พอสมควรแล้วด้านหลังนี่แหมมีเสือถึง11ตัวผมนั่งนับแล้วมีครบ11ตัวจริงๆเอ่ยนามเสือ11ตัวหลายๆท่านที่เป็นคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมหรือว่าอยู่ในยุคคุณประจวบจำปาทองเนี่ยละครับต้องจำต้องรู้ได้ว่ายาผงยาแผ่นดองเล่าตาเสือ11ตัวนี่ เขามีชื่อมีเสียงมานานแต่พระผงเสือส1อตัวของหลวงพ่อเกาะวัท่าสมอไม่ใช่ยาดองเล่านะเป็นการรวมเวทวิทยาคมเป็นการรวมมนเป็นการรวมพระยันเสือหรือว่าสิงหรือว่าพยักคฆราชสิงหราชเอาไว้ในพระผงเพียงพิมพ์พเดียวเขาบอกว่าเป็นทั้งเสือเป็นทั้งสิงแต่ดูแล้วไม่มีสิงอ้าว เหตุที่มีแต่เสือไม่มีสิงอยู่ด้านหลังนกระผมก็คงจะคาดว่าคงจะแกะบล็อกยากแกะพิมพ์ยากแล้วครับแต่ก็รวมความว่าเสือกับสิงเนี่ยเป็นสัตว์ในประเภทเดียวกันเป็นเจ้าป่าเป็นเจ้าแห่งสัมสัตว์ทั้งหลายพระผงเสือ11อตัวหลวงพ่อเกาวะวัท่าสมอที่จริงอยากจะทํามานานแล้วทําคลิปมานานแต่ว่า มีเนื้อหาเยอะมีเนื้อหาเยอะจริงๆครับก็เป็นเนื้อหาในส่วนสาระสาคัญทั้งนั้นวันนี้ตัดสินใจอา้าวเนื้อหาเยอะก็ไม่เป็นไรเดียวผมทนาชาติราชครูจะอ่านจะบอกกล่าวให้คุณผู้ฟังฟังเองว่าหลวงพ่อเกาะได้พูดคุยถึงพระสมเด็จเสือ11ตัวที่สร้างเพื่อตอบแทนผู้ร่วมทําบุญทําบุญสร้างสาราการปรเรียนสารารเอเนกประสงค์ทําบุญร่วม ทำวัดกับท่านนี่แหละครับท่านบอกว่าธรรมชาติของเสือไม่ขอเนื้อใครกินเสือเป็นมหาตบะเดชะเป็นเจ้าป่าเป็นที่เกรงกลัวสำหรับสัตว์น้อยใหญ่สิทธิ์ของฉันถ้าเปรียบเป็นเสือต้องเป็นเสือเป็นสิงเป็นเจ้าป่าเป็นเจ้าคนเป็นนายคนเป็นผู้นํามีเขี้ยวมีเล็บมีอำนาจ ก็เราเป็นเสือเสียแล้วใครจะทำอะไรเราได้เรานี่ประโยคแรกที่ท่านพูดท่านบอกเกี่ยวกับพระผงเสือ11ตัวซึ่งก็น่าจะรวมถึงพระหรือว่าวัตถุมงคลในรูปแบบเสือของท่านทั้งหมดเออควาเป็นจริงหลวงพ่อเกาะท่านทำวัตถุมงคลรูปเสือเยอะนะครับเสือรุ่นแรกเสือสร้างวัดหรือแม้แต่เหรียญกันภัยก็เป็นหน้าเสือหรือแม้แต่พระผงเสือ11ตัวพระ ฤษีสิงหมุดีก็เป็นเสือเหมือนกันเออผมก็มานั่งนึกได้นึกได้ตอนนี้แหละครับว่าท่านทำวัตถุมงคลรูปเสือเยอะมากซึ่งก็น่าจะแปลความได้ว่าท่านสำเร็จวิชาทางด้านมหาตาบะมหาเดชะมหาอำนาจนะความเป็นจริงเนี่ยเสือเออเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเลยไปซะเปล่าๆเอามาฟังเรื่องนี้กันต่อดีกว่าครับพระผงนั่งเสือหลังเสือ11เอตัวของหลวงพ่อเกาะเนี่ย ท่านบอกว่าชั้นใส่ไว้ครบหมดดีตั้งแต่ทำผงทีแรกเลยมันแรงเหลือเกินมันแรงเหลือเกินชั้นตำผงเองล่อนเองนะหมายความว่าล่อนผงเองด้วยผงบางตัวแรงเชียวกัดนิ้วแสดงพองไปหลายวันแปลว่าเป็นผงวิเศษคือผงวิเศษเนี่ยเกจิอาจารย์ถ้าท่านเก่งเรื่องผงจริงเอามือจับดูรู้เลย จะคันยิบยิบก็ดีจะขึ้นหัวก็ดีหรือว่าจะมีอาการคลั่นเนื้อคั่นตัวก็ดีหรือพระเกจิบางลูปบางองค์นี่เกิดนิมิตเกิดอุคขหะนิมิตเห็นรู้ทราบเลยครับว่าผงชนิดนั้นๆเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอา้าวว่ากันต่อนะครับผงบางตัวเนี่ยหลวงพ่อเกาะท่านบอกว่าแรงเชียวขนาดกัดนิ้วท่านแสดงพองไปหลายวันเลยฉันไปเรียนกับครูไหนอาจารย์ไหนมาก็ใส่ในนี้หมดเสือ11ตัว ไม่ใช่ยาดองเล่านะ <c oughs> แล้วท่านก็หวัวเลาะเสือสิอ็ดตัวเนี่ยผ้าผงเสือสิบเอ็ดตัวไม่ใช่ยาดองเล่านะแต่โบราณเขาหมายถึงวิชาเสือวิชาสิงเห็นไหมครับมีทั้งเสือทั้งสิงโบราณหมายถึงวิชาเสือวิชาสิงถึง11อย่าง11ชนิด11ประเภทพยันไม่มีเกินไปกว่านี้เสือนอนกิน เอาเดี๋ยวผมจะไล่เสือให้คุณผู้ฟังฟังนะเดี๋ยวมาช่วยกันไล่ว่าครบเสือไหมครับเสือนอนกินทำมาหากินดีหากินคล่องหากินสู้เขาได้หากินทันชาวบ้านเขานี่หนึ่งแล้วนะเสือป้อนเหยื่อเสือป้อนเหยื่อนี่ร่ำรวยไม่อดอยากเป็นเศรษฐีได้อันนี้สองนะครับเสือเผ่นเสือเผ่นนี่บูดีนักเลงดีไปไหนใครเผ่นหนีหมดสู้ไม่ได้ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงก็ใช้ยันนี้ประจําอันที่สนะครับเสือเพ่นสาเสือเหลียวหลังอันที่สเสือเหลียวหลังดียังไงเป็นมหานิยมเมตตาชั้นยอดก็เมตตาจนขนาดเสือต้องเหลียวหลังมามองนะ่ะคิดดูว่าเมตตาจะแรงขนาดไหนอ่าอันที่4ี่นะครับเสือผลทยานอันที่5เสือผลนี่เป็นหัวหน้าเขาดีนักเหนือคน เหนือดวงคนทั่วไปทายานสูงกว่าเขาหมดอ่าแล้วอันที่6อันที่6มั้งผมก็งงเองอ่ะอันที่6นะครับสิงดอกบัวเป็นที่รักแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเจรจาค้าขายดีเข้าหาเจ้านายดีนักนี่เป็นยันเอกของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกท่านทีเดียวอันที่7เสือมหาอำนาจนี่คนเห็นคนรักคนเห็นคนเมตตา เกรงกลัวเราแคล้วคลาดอันตรายทั้งปวงมีมหาอำนาจมีตบะอยู่ในตัวพูดอะไรเขาเชื่อเราหมดอันที่8เสือหางด้วนนี่ก็สุดยอดวิชาด้านเมตตามหาสเสน่ห์เหมือนกันต้องใส่ไว้ท่านบอกว่าฉันรู้มาว่าหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยที่ท่านทำจระเขนะ้น่ะท่านก็สำเร็จยันนี้เหมือนกันอ่าอันที่9เสือสมิงนาลาย นี่คุ้มครองเจ้าของกันและแก้อาถันป้องกันคุณผีคุณคนดีนักอันที่สิบพยัคฆราชพยัคฆราชด,ดีทางด้านตบะอำนาจดีเจรจาค้าขายดีผมเสริมให้อีกด้วยพยัคฆราชเนี่ยดีทางด้านยศศักดิ์ตำแหน่งโดยเฉพาะยศตำแหน่งในตำแหน่งที่เรียกว่าข้าราชการระดับสูง หรือว่าระดับที่คุมคนอคุมคนคุมอำนาจคุมกองกําลังนี่ดีพยัคฆราชอันที่11แหมถึงจนได้เสือผู้หญิงเสือผู้หญิงตัวนี้สําคัญมากเป็นสเสน่ห์แก่เพศตรงข้ามดีนักทีเดียวโอ้ยครบ11ตัวจนได้ผมก็ลุ้นใจหายใจคว่ำ11ตัวครับ11ชนิดเสือสิงอันเป็นพระเรกพยันะสำคัญในตำลับตำลา พระยันของไทยอ้าวว่ากันให้จบหลวงพ่อเกาะท่านยังพูดยังบอกอีกว่าพระผงเสือ11ตัวรุ่นนี้ก็คือรุ่นเดียวนี่แหละครับรุ่นเดียวของท่านนี่เลยท่านเอาผงเก่าที่เหลืออยูอ่ผงเก่าของครูบาอาจารย์ที่เหลือเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายผสมสร้างผงก็มีผงของหลวงพ่อกลวยก็มีผงหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญก็มีหลวงพ่อกลวยวัดโคศิตาราม หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญผงหลวงพ่อเก่าๆที่ฉันเก็บสะสมไว้ใส่ไปให้หมดผงนี่บางตัวแค่จับเท่านั้นมันจีดขึ้นสมองเลยแรงมากบางตัวก็กินมือกัดมือแดงเลยต้องทำน้ำมนต์ลดจึงค่อยอย่างชั่วตอนปั๊มพระเสร็จใหม่ๆคนมาจากกรุงเทพเป็นอาจารย์ทางในนี่แหละมาจับพระที่ฉันตากไว้ ก็หมายถึงจับพระผงเสือส1ตัวที่หลวงพ่อท่านตากเอาไว้นะครับขนาดยังไม่เสกนะแม่ยังไม่เสกซะด้วยเขาว่าแรงจังเลยมันขึ้นบีบหัวใจเขาเลยหลวงพ่อเสกไว้หรือนี่เขาก็คงถามแล้วครับคนที่เป็นนักนั่งทางในเป็นอาจารย์ทางในเนี่ยถามว่าหลวงพ่อเสกไว้หรือนี่ฉันก็ว่าไหวสิมันจะไม่ไหวได้ยังไงอะ่ะก็เราทําแล้วต้องทําของดีสิ เขาว่าเสกเสร็จน่ากลัวจะป่วยมาหมายถึงอาจารย์นั่งทางในบอกว่าท่านหลวงพ่อเสกเนี่ยสงสัยจะป่วยถ้าป่วยก็มีไม่กี่เรื่องแล้วครับหนึ่งคือครูแรงอ้าวผมก็ประมวลว่าต้องเป็นครูแรงนี่แหละเสกเสร็จน่ากลัวจะป่วยก็ป่วยจริงตามเขาว่าเสกเสร็จหมดพลังเลยป่วยเสียหลายวันนี่ว่ากันอย่างนั้นครับพระผงเสือ11อตัวของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าแหมเป็นพระผงเรียบๆนี่แหละ ไม่มีฝังตะกุดไม่มีฝังแผ่นทองแผ่นอะไรทั้งนั้นไม่มีเจิมปป้งเจิมแป้งเพียวเพียวเรียบเรียบแบบโบราณเลยแบบธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าแหมมีแต่ว่าด้วยมีสามเนื้อมีสามเนื้อยังไงละ่ะทนายชาติก็มี1นึ่งเนื้อผงออกสีเหลืองอันนี้เขาบอกว่าแก่ผงสเสน่ห์ผงเมตตาแล้วก็ว่านดอกทองสีเหลืองนะ แก่ผงเสน่ห์เมตตาว่านดอกทองแปลว่าสีเหลืองนี่คล้ายๆเสือผู้หญิงฮากระซิบหน่อยคล้ายๆเสือผู้หญิงแล้วก็มีอีกเนื้อหน,น,นึ่งสีน้ำตาลเนื้อสีน้ำตาลนี่ก็คล้ายๆเนื้อแบบผงโอวันตินแหละครับอ่าสีน้ำตาลนะเรือเรือสีน้ำตาลเขาบอกว่าแก่ผงพุทธคุณแล้วก็ผงอิทิเจแม้ผงอิทิเจนี่คุณผู้ชมก็ต้องทราบนะหรือไม่ทราบเดี๋ยวบอกให้หน่อยเป็นผงซึ่ง สร้างเอาไว้เพื่อกันและแก้อาถั์ประเภทโดนคุณคนคุณของคุณผีคุณไฟตามทำสเสน่ห์ยาแฝดหรือว่าดวงชะตาไม่ดีโดนเขาทำร้ายโดนเขาอะไรอะที่เรียกว่าเอาดวงเราไปทําไปผูกไปตรึงไว้ดวงตกดวงชงอะไรแบบนี้แหละครับนี่ผงอิทธิเจนี่แก้เรื่องดวงแก้เรื่องอาถั์เป็นอย่างดี คุณผู้ฟังสังเกตนะคุณผู้ชมสังเกตถ้าพระเครื่องวัตถุมงคลใดถ้ามีคําว่าใช้ผงอิทธิเจนั่นแหละครับเหมาะกับการแก้ดวงปรับดวงเหมาะแก่การทําลายแล้วก็ล้างอาถรรพ์จำคาทนายชาติเอาไว้นะครับอีกองคหนึ่งเนื้อออกสีดสําสิเนื้อสีดํานี่ก็คือแก่ผงว่านผงมหาปราบแล้วก็ว่านชนะคนสีดําอันนี้ก็คุมคนดีนะ จเจริญก้าวหน้าทางด้านยศถาบรรดาศักดิ์โดยเฉพาะท่านที่ทำราชการเนื้อผงสีดำนี่ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งก็สรุปรวมความว่าพระผงเสือ11ตัวของหลวงพ่อเกาะวัท่าสมอพูดถึงประสบการณ์เพียบมีเยอะมากครับใครได้ไปใครใช้ใครอารัธนาก็มักจะมีประสบการณ์แบบพิเศษประหลาดสุดพิสดารให้ได้เล่าขานกันเสมอนี่แหละครับของดี ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในคลิปนี้ครับคลิปนี้คงจะหมดเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าผมจะมีวัตถุมงคลใดๆมานำเสนอคุณผู้ชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามรับฟังจนจบสวัสดีครับ